ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นวันนี้ก็คือคุณเจี๊ยบนะครับ อำเภอหนองกรุงศรีนะครับเนาะ ท่านก็ได้นิมนต์หลวงตามาฉันภัตตาหารที่ บ้านของท่านนะครับเนาะ ท่านก็ ติดตาม ตั้งแต่ปี 61 เนาะ 61 ประมาณ 61 ครับเนาะ หลวงตาท่าน ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาไปจาก วันนี้หลวงตาท่านไปฉัน ภัตตาหารที่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ อันนี้ก็มีถวายผ้าไตรมาเด้อครับเด้อ นางสาว สุนีรัตน์ ชมพูศรีนะครับ นางภูมิจิตร ชมพูศรีเนาะ โอ้ เป็นอะไร นางสาว ลินทิพย์ ศรีเสมอนะครับเนาะ หลายนะครับเด้อ อันนี้ก็ นางสาว ปาริตา ศรีเสมอนะครับ อันนี้ก็นายเทวฤทธิ์ ศรีเสมอ ท่านถวายผ้าไตรนะครับ อันนี้ก็นางคณิดา ศรีเสมอ นะครับ อันนี้ผ้าไตรใหญ่นะครับเนาะ นายสราวุธ รอดโพ นางปราณี รอดโพนะครับ อยู่ หมู่ที่ 1 นะครับ ตำบลหนองแสงนะครับ ลำหนองแสง อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ นี่ก็พ่อบัวทอง แม่ทองปาน ธรรมรัตน์นะครับเนาะ อันนี้ของผู้ใดนี่เนาะ อันนี้เจ้าภาพนะครับนี่ อันนี้เจ้าภาพของเจ้าของบ้านนะครับ คุณสตพลนะครับ ศรีเสมอนะครับ อันนี้คือ อันนี้สตพลศรี ผ้าไตรนะ สตพล ศรีเสมอนะครับเนาะ เจ้าของบ้านนะครับ คุณ วันนี้หลวงตาท่านไปฉันภัตตาหารที่ ฉันภัตตาหารเช้าที่บ้านคุณ สตพลนะครับ ศรีเสมอนะครับเนาะ ศรีเสมอ แล้วก็อันนี้ของอะไร เกษตรอำเภอชาญชัยนะครับ บัวไข ภูมิศรีเนาะครับเนาะ แล้วก็ของอะไร ผมอ่านเฉพาะคนที่มีในชื่อเนาะ เพราะนอกนั้นผมก็บ่รู้จักชื่อนะครับ รอง ผอ. ชยาพงษ์ เภสัชกรขวัญเนตรนะครับ ศรีเสมอเนาะ ครับผม ก็ขออนุโมทนาสาธุ ได้ครับ ได้ครับผม ครับผม จีวรขนาด 2 จุดคูณ 3 เนาะ อันนี้จีวรอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็จีวรนะครับเนาะ อันนี้ก็ผ้าไตรนะครับเนาะ ผ้าไตร อันนี้ก็ โพชัยศิลป์นะครับ พร้อมครอบครัวนะครับ เฮงเจริญนะครับเนาะ อันนี้ก็ของเฮงเจริญนะครับเนาะ ร้านเฮงเจริญ ก็ขออนุโมทนาสาธุครับผม สาธุบุญกุศลนะครับ นี่ครับ นี่ก็ผ้าไตรทั้งหมดนะครับเนาะ วันนี้หลวงตาท่านไปรับกิจนิมนต์นะครับ ฉันภัตตาหารที่บ้านของคุณทัศพลนะครับ ครอบครัวของพ่อทัศพลนะครับ ศรีเสมอเนาะ ครอบครัวของคุณศรีเสมอ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ เพิ่นกับ โอ้ย อันนั่นก็ อะไร คุณศรีเสมอ ตั้งแต่เพิ่นครับเนาะ เพิ่นก็เคย หลวงตาท่านเคยแวะที่บ้านนี้นะครับเนาะ แวะที่บ้านหลังนี้นะครับ สมัยหลวงตาท่านจาริกเดินธุดงค์ตั้งแต่ปีผมครับ ผ่านมาปี 61 นี่ครับเนาะ 61 แวะฉันน้ำที่บ้านหลังนี้ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับเนาะ นี่แล้วก็ท่านทัศพล ศรีเสมอก็ได้ร่วมบริจาคนะครับ ถวายเงินซื้อที่ถวายให้หลวงตานะครับ เป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับครอบครัวของสัตพลนะครับ ศรีเสมอครับ สาธุบุญกุศลด้วยนะครับ สาธุครับ สวัสดีครับผม